ครับยอดวิทยา สทเหี่ยวบางแสนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนเดือนกว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศรีรักมวยไทยครับ
ก็อยู่ที่อุดรที่เดิม
ครับ
มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีพวกเตฟานเอ็มร้อยแล้วก็
อืมแบบ
ชาติไทยอะไรเนี่ย
พี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มีเตะมีต่อยนี่แหละ
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอกับยอดเสกสรรเนาะ ยังไม่เคยต่อยกันมั้งเคยยัง
ยังยัง
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมการต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับ ก็ดูบ้างนะครับ
เขามวยสไตล์
ก็มีเตะมีต่อยเหมือนกันครับ
อ่าวันนี้มาเจอยอดเสกสรรวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมกันไปเรื่อยๆครับ
อ่าล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
อ้อมหน่อยครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับ ชนะให้
ชนะคะแนนไปนะวันนั้นเนาะ ใช่ป่ะ ชนะน็อกเลย
พร้อมรบ
อ๋ออ๋อชนะน็อกไปด้วยวันนั้นเวทเท่าไหร่ร้อย
ก็สามสอง
ก็เวทนี้เลยวันนี้ร้อยสามสองเมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้างเกินอยู่
จุดแปด
จุดแปดเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเท่าหน่อย
ครับ
ร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
สามสี่โลเนี่ย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ หลัก
ร้อย
ร้อยบวกแล้วคนจังหวัด
ครับ อุดรครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวอุดรและแฟนมวยทั่วประเทศครับวันนี้ช่วยเชียร์ด้วยนะครับ วันนี้ทำเต็มที่ครับผม
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค
ครับ